ปานทิพย์
เช้าวันที่ 2 ของการเดินทางในทริปเราเที่ยวลาว ผมตื่นมาด้วยความสดชื่น โดยเช้านี้ผมจะต้องทำการเช็คเอาท์ สบายดีหลวงพระบางวันที่ 2 ตอนนี้ผมจะเช็คเอาท์จากที่พักที่นี่ก่อนเพราะว่าเขาว่างแค่คืนเดียว แต่ผมต้องอยู่ต่ออีก 2 คืนเนาะแต่ผมไปเดินหาห้องพักก่อน แต่ก่อนจะไปที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำ ที่พักที่นี่หน่อย ที่นี่ชื่อว่าฮั่วเซียงเกสต์เฮาส์2นะครับ เรามาทำความรู้จักกับคุณดำนะครับ ที่ดูแลฮั่วเซียง
สบายดี
ดำดูแลดีมากครับผมห้องพักดีสุดๆ
เลย
500 บาทเนาะช่วงนี้ลองติดต่อมาดูนะครับ หลวงพระบางช่วงนี้ห้องพักเต็มเต็มเยอะมากเพราะว่าคนลาวเนี่ยนั่งรถไฟจากเวียงจันทน์มาเที่ยวหลวงพระบางเยอะมากลาวเที่ยวลาวกันอยู่ตอนนี้คนไทยเนี่ยต้องจองนะ <laughs> มาชิวๆไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับฮั่วเซียงเกสต์เฮาส์นะขอบคุณครับคุณดำ
โดยขอบใจหลายเด้อ
บาย ตอนนี้ก็เดินไป ที่พักที่จะนอนต่ออีก 2 คืนนะครับ แต่ผมได้จองไว้แล้วแหละ จองมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยเลย อันนี้เราเดินทะลุที่พักครับ ชื่อว่า My Lao Home เราไม่ได้พักที่นี่นะ เรา ขอใช้เส้นทางที่จะเดินทะลุไป มันจะทะลุกับถนนด้านหลังพอดี ทะลุมาอีกถนนหนึ่งเรียบร้อยครับ ที่พักคืนนี้เลยนะ2 คืนเลยที่จะนอนเนี่ย ชื่อว่าเฮือนพัก รัตนะครับ ชื่อเหมือนคนไทยเลยเนาะไปดูข้างในกัน โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักสำหรับคืนนี้นะครับ อยู่ที่เนี่ย2 คืนนะครับผม ชื่อว่า เฮือนรัตนะ หรือรัตนะเกสต์เฮาส์ครับ เป็นบ้านไม้ กึ่งปูนนะครับ แบบง่ายๆนี่คือห้องของผมคืนนี้ครับ ส่วนนี้ก็ห้องน้ำครับ ก็มี พัดลมมีแอร์ให้แล้วก็มีทีวีครับ คืนละ 400 กว่านะผมจองผ่าน Traveloka นะครับ 2 คืนก็ 900 กว่า ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วงเวียนน้ำพุนะครับ ตรงนี้ก็เป็นใจกลางแห่งหนึ่งของหลวงพระบางเลย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปซื้อตั๋ว รถไฟด่วนครับ 2 เที่ยว ก็คือหลวงพระบางไปวังเวียงกับวังเวียงไปที่เวียงจันทน์นะครับผม ต้องมาซื้อล่วงหน้าครับ เพราะว่าตั๋วเขาเต็มเร็วมาก ที่ขายตั๋วเนี่ยเขาเปิดรอบแรกคือ 10 โมงเช้าผมก็มารอเลย 10 โมงเลย คือยังไงต้องได้แน่นอน เราไปซื้อตั๋วกันเลยครับ
Okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck.
ผมมาถึงจุดขายตั๋วก่อนเวลา มีคนมายืนรอก่อนผม และผลลัพธ์ของการซื้อตั๋วในวันนี้ก็คือ
Want saving, I like to be my own worst.
ไปซื้อตั๋วมาวันที่2ปรากฏว่าเขาบอกว่าให้มาใหม่พรุ่งนี้ เพราะว่าวันที่เราจะเอาอ่ะ ตอนนี้โควต้ามันหมดให้มาใหม่พรุ่งนี้เนาะ ไปมา2 วันแล้วยังไม่ได้ตั๋วเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อใหม่ วันนี้ผมหิวมากมื้อเช้ายังไม่ได้ทานข้าวนะครับ มาแวะที่ร้านอาหารตามสั่ง โอเคเดี๋ยวผมจะสั่งข้าวผัดทานเป็นมื้อแรกของวันของหลวงพระบางในวันที่2วันนี้นะครับ มาแล้วครับข้าวผัดของหลวงพระบาง น่ากินมาก ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกที่สำคัญมากเลย สี่แยกตรงนี้จะถือเป็น ทางแยกที่จะไปจุดต่างๆของหลวงพระบาง เอาทางซ้ายก่อนนะครับ ทางซ้ายเนี่ยถ้าเลี้ยวไปอ่ะจะเป็นถนนเลียบแม่น้ำโขง ส่วนเส้นนี้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นถนนเส้นเมน ตอนช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นตลาดมืดหรือถนนคนเดินหลวงพระบางนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาออกไปอ่ะก็จะไปเที่ยวนอกเมือง เดินทางไปที่สถานีรถไฟหลวงพระบางได้ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปที่ ถนนเลียบโขงก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นลาวเทเลคอมนะครับ ถือเป็นการสื่อสารหลักของประเทศลาวเลย โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาถึงถนนเลียบโขงนะครับ ถ้าเป็นภาษาลาวก็จะใช้คำว่าแคมป์ของ จะสังเกตเห็นรถนะครับ รถรับจ้างที่นี่จะเป็นรถสกายแล็บ เส้นเลียบแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะมีร้านอาหารมาจับจองไว้นะ เพราะว่าตอน มื้อเย็นเนี่ยมารับประทานอาหารจะได้วิวที่ดีมากเลย ถือว่าเป็นดินเนอร์ริมน้ำโขง ถนนเลียบโขงนี่ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ แต่ก็ยังมีคาเฟ่เปิดอยู่ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ริมโขงครับบรรยากาศดีมากๆเลย นี่ก็เป็นร้านอาหารริมโขงอีกร้านหนึ่งนะครับ ผมว่าร้านนี้น่าสนใจดีนะ กินได้ทั้ง กลางวันและกลางคืนเลย ราคาอาหารก็ไม่แพงด้วย โซนนี้มีร้านอาหารเยอะมาก นี่ก็เป็นอีกร้านครับ ร้านอาหารหลวงพระบาง เมนูอีสานครับ ส้มตำ วิวดีครับ อากาศดีมาก มาทานอาหารชิลๆแนะนำร้านอาหารริมโขงเลยนะครับ ถนนเลียบโขงตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นด้านหลังของพระราชวังหลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวถ้าพาไปด้านหน้าเราจะบอกเนาะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง อ๋อ เดินมาเห็นรถ MG เป็นคันแรกเลยนะครับ ของประเทศลาว MG ZS โอเค นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นด้านหลังของ พิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง หรือเป็นพระราชวังหลวงพระบางนั่นเอง ยังคงอยู่เส้นถนนริมแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฮือนพัก จริงๆก็มีอยู่เรียงรายหลายเจ้าเลย เฮือนพักริมแม่น้ำโขงเนี่ยผมชอบนะ เพราะว่าจะได้บรรยากาศที่เงียบสงบ แต่สำหรับบางคนที่อาจจะต้องการความคึกคักริมถนนคนเดินอ่ะ ก็จะไปถนน เส้นกลางถนนเส้นเมนที่พักตรงนั้นก็เยอะเหมือนกัน ตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่เก๋ๆนะครับ ชื่อว่าร้านกาแฟดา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 คาเฟ่เนาะ น่ามานั่งอยู่ ตรงนี้จะเป็น ท่าเทียบเรือแพขนานยนต์นะที่ผมมาเมื่อวาน เดี๋ยวลงไปดูหน่อย ก็จะข้ามจากฝั่งหลวงพระบางนี้นะครับ ไปฝั่งโน้นชื่อว่าฝั่งเชียงแมน แล้วก็ข้ามกลับมาหลวงพระบางเนี่ยวันละหลายรอบเลย เมื่อวานผมมาถึงตรงนี้ตอนบ่าย 3
Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own.
โอเคครับ เดี๋ยวไปที่วัดเชียงทองกัน ในที่สุดผมก็เดินมาถึงวัดเชียงทองนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดของเมืองหลวงพระบางเลย เขาทำประตูรั้วไว้เหมือนปิดนะ แต่ว่า เมื่อกี้ พี่เขาบอกว่าผลักเข้าไปได้ ก็ได้จริงๆ วัดเชียงทอง นี่ครับ วิหารที่เป็นไฮไลท์ เป็นวิหารหลวงศิลปะล้านช้าง หลังคาซ้อนชั้น ยอดฉัตร บ่งบอกถึง กษัตริย์ที่สร้างมานะครับ แต่ไฮไลท์อ่ะไม่ได้อยู่ที่วิหารหลวงอันนี้นะ ถ้าผมจะพาไปดูไฮไลท์ที่คนที่มาจะต้องมาถ่ายรูปทุกคน คือไม่มาพลาด ผม เจอคนรู้จักด้วยที่มาด้วยกันเมื่อวาน เป็นคนไทย ไฮ
โอ้โห
<laughs>
ผมก็หาคุณถ่ายตั้งนานจนตกลงกับเขาแล้ววันนี้เดี๋ยวมาคู่กัน
เอาเหรอ เอาเหรอ ตรงไหน
เนี่ยผมกำลัง นี่อันนี้ไฮไลท์อยู่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
อันตรงเนี้ยไฮไลท์อยู่แล้ว
อ่า
กะ นี่อย่างเงี้ย มันเลยมา ผมก็นั่งดูตั้งนานจนตกลงเขาแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนั่งถอด
<laughs> ตกลงราคาแล้วเหรอ
ตกลงแล้ว
อ๋อโอเค โอเค
ถ่ายคู่กันถ่ายคู่กัน
ถ่ายเดียวก่อน เดียวก่อนไหม ต้องไปให้ลูกเมียดู
ก็ถ่ายคู่กันเป็นไร
คู่เลยเหรอ
เพราะว่าผม เอาสองภาพ
อ๋อ
แสนกว่าบาทเอง
ก็เดี่ยวรูปหนึ่งแล้วคู่รูปหนึ่งไง
ได้
ลุย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ
เอาเลย
พอดีเจอพี่ที่เขาเดินทางมาด้วยกันเมื่อวานเนาะ จากน่านเป็นคนไทยนะ มาเจอกันที่วัดเชียงทองพอดี
มันมีไหมอยู่
อันนี้รับถ่ายรูปนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
คันถ้าปกติที่แบบบ่อัดแข็ง80 บาท อัดแข็ง 100
อืม
แล้วมีไหนดู
ใส่ขอบเรา200
อันนี้มันไกลกว่านี้
อ๋อ 80 100ใส่กรอบ200
โดย
พอดีเนาะมันก็เห็น
ก็ได้ถ่ายกับ
อยากได้
วิหารหลวงของวัดเชียงทองเนาะ สวยงาม ท้องฟ้าวันนี้สวยด้วย ไม่มีฝน สวยมากครับ วิหารวัดเชียงทอง เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้พี่เขาหน่อย พี่เขาก็มาคนเดียวเหมือนเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาก็อยากมีรูปเนาะ เขาเลยจ้างช่างภาพลาว พี่เข้าไปก่อนนะถ่ายภาพให้ ผมถ่ายภาพนี้ให้เขาก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เดินเข้ามาในวิหารวัดเชียงทองนะครับ
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days, 'cause all I want, and I pray.
มันเอาไว้ส่งน้ำพระในวันสำคัญ
เอ อใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เนี่ย แล้วก็ส่งน้ำ นี่ก็คือพี่โมดนะครับ ที่เราเจอกันเมื่อวานเราเดินทางมาด้วยกันนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นไฮไลท์ของวัดเชียงทองแห่งนี้พี่
ครับครับไปครับ เมื่อกี้เราเสียค่า เข้าวัดเท่าไหร่อ่ะ
20,000 กีบ
โอ้ย20,000 กีบเลย
อันนี้อันที่หนึ่งเลย
อ่า
อันนี้คือกระจกสี ด้านหลังวิหาร
อ่า
เป็นต้นไม้กระจกสีแบบนี้ นี่เลย อยู่ด้านหลังวิหารวัดเชียงทองนะครับ ยังไงพี่งดงามไหม
โอ้ย Amazing เลยนะครับ
<laughs> หลายคนไม่รู้นะครับ แต่ผมดันรู้
อ่า
<laughs> สังเกตได้ว่ามากี่ทีก็ไม่มีคนมายืนตรงนี้เนาะ แสดงว่าไม่รู้ ประตูเนี้ยมันจะมีรูกลมๆอยู่ รูกลมๆเล็กๆเนี่ย
อ่า
พอส่องเข้าไปเนี่ย
จะพบกับพระม่าน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองหลวงพระบาง
ส่องรูนี้จะเห็นพอดี นี่ผมบอกแล้วนะ ถ้ามาต้องรู้นะ
นะ
พี่โมดลองเดินขึ้นไปดูแล้วดูว่าจะเห็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะ
ครับ อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อเต็มเลย
นั่นแหละ คือเขาไม่ให้เข้านะ เพราะว่าเป็นของล้ำค่าของวัดเชียงทอง คือล็
อืม
อกอย่างดีเลย แต่ว่าก็จะทำรูกลมๆไว้ให้เราส่อง
แต่ก็
ให้เห็นความศักดิ์สิทธิ์
เนาะ อ๋อ องค์หน้านะฮะ
ใช่ องค์ที่พี่เห็นข้างหน้าแหละ
หลังจากส่ององค์พระกันแล้ว ผมก็ได้พบกับ
นี่ครับ เจอนักฟุตบอลลีกจำปาสักครับผม
อ๋อโอ
อ๋ออันดับ 4 เลยนะ
้ เยี่ยม
ของตาราง โอ้ย ภูมิใจอ่ะโอ้จับมือหน่อยครับผม ยินดีครับ ปีนี้ลีก ปีนี้ขอให้ได้ที่1ครับ จำปาสักครับผม นี่คือนักกีฬาจำปาสัก FC นะครับ ลีกลาว
สรุปค่าใช้จ่ายดังนี้ครับ ข้าวผัด 20,000 กีบ ตั๋วเข้าวัดเชียงทอง 20,000 กีบ ห้องพัก 2 คืน 946 บาท รวม 1,046 บาท โปรดติดตามต่อเที่ยวหลวงพระบางใน EP ที่ 4 ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
I believe in the better days.